เอ้ยจริงๆก็
ไม่ยังไงไม่ก็ยักษ์เนี่ยจะเป็นเพลงเอ่อก่อนหน้าที่แบบว่าดังมากๆ
อืม
อ
เลยครับขึ้นหลายชาร์ต
เออ
๋อ
ซึ่งเพลงนี้ผมชอบมากเลยอันนี้คือ เอ็ม วี นี่เป็นยังไงครับมาจากชีวิตจริงหรือว่าอะไร
อันไหนนะ <laughs> ยังไงก็ไม่ยักครับ
<laughs> ไม่แบบหมายถึงว่าเออแบบมันดูแบบเป็นความรักที่แบบเออแบบ
มีความ drama
แหมซับซับซ้อน
เป็นสิ่ง
ใช่ไหมครับ?
ซับซ้อนซับซ้อน
เป็นสิ่งสวยงามและหักมุมตอนหลังใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยเรื่องเพลงใหม่กันบ้างเพลง
อืม
อืม
ใหม่นี้เป็นยังไงบ้างครับ
เพลงใหม่ก็ก็ดีครับเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับอ่าทศกัณฐ์จาก Lab Is Now ครับผม
อื
แล้วก็
ม
อืมก็เป็นการทำงานในรูปแบบใหม่แล้วก็ เอ็ม วี เดี๋ยวจะปล่อยวันนี้ครับ
ครับ
ก็ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันก็สนุกสนานดีแล้วก็เป็นเพลงที่
อืม
ที่อืมน่าจะโดนใจใครหลายๆ
โอเคเข้าใจละ
ครับ
คน
หลายคนหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่า
เออ
หัวใจทศกัณฐ์เนี่ยมันเจ็บปวด หรือว่ามันจะแบบฮึกเหิม หรือยังไงครับ
อืม ก็แบบว่าบางทีแบบเราคนมองแบบเหมือนทศกัณฐ์ดูภายนอกเป็นตัวร้ายแบบเกเรหรืออะไรนะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
อืม
เขาก็มีหัวใจที่เอาไว้เจ็บเอาไว้รักอื
โอ้
โอ้โ
คมเหลือเกินนะคะ
ม
ฮนี่แหละ
แล้วพอจะยับยับได้ไหมครับว่า เอ็ม วี นี้จะเป็นประมาณไหนอะครับ
ครับผมก็อ่า เอ็ม วี ก็เอ่อคุณถ้าคุณแม่อยากรู้ก็ดูตอนวันนี้หกโมง
ขอบคุณมากครับคุณไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย <laughs> คุณเป็นแขกที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมายำคุณทีหลังก็ได้
นะ
เออ
ได้ครับอืม
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะเพราะว่า Good Happening ปกติแล้วจะไม่ได้มีแขกรับเชิญหรือว่านักร้องมาช่วงเรา
ครับ อืม
ใช่
สักเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนกลัวนะคะ
ครับ
มันวุ่นวายมากสามคนคุย
<chuckles> ใช่
อ่าอืม
กันก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
นะ
ครับ
มาเพิ่มอีกหนึ่งวันนี้กลัวไหมคะ
อ่าไม่กลัวครับเพราะว่าปกติก็คืออยู่
คุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเหมือนกันโอเคจบไปนะฮะ
อยู่ใช่
อ่ะเอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาถึงช่วง Good Happening นะคะเราอยากจะให้มีการร้องเพลงร่วมกันสักหนึ่งได้ไหมคะพี่เก่ง
ครับ
ได้ครับผม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเข้าสู่ช่วง
อืม
E-D S Good Happening Sing a Song ค่ะ
ฟังเพลงทุกวัน มีเธอและมีฉัน ร้องเพลงไปด้วยกัน ที่ Good Happening Sing a song Sing a song Sing sing a song Sing a song Sing a song Sing sing sing.
วันนี้ไหนๆเก่งทัชยะก็มาเยี่ยมแล้วนะครับอย่างที่รู้กันพวกเรานะฮะมาจากรายการ
ครับ
The Voice Thailand ต่างคนก็ต่างมีโค้ชของตัวเอง ผมก็เลยเลือกเพลงนี้ให้อาจารย์ทัชยะเขาร้องสักหน่อย
อืม
อืม
เป็นเพลงของโค้ชของเขาเองนะครับ
ได้ครับ
เอ่อพี่
พี่โจครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ทุกทุกครั้งที่เปิดดูละค ร มีบางตอนที่ฉันเองไม่อาจมี ในละครมีผู้ชายดีๆ คงเป็นใครคนที่เธอนั้นใฝ่ฝัน แต่กลับมาสู่ชีวิตจริงไม่มีให้อิงอะไร ใครๆก็มองเราไม่ดี งั้นผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย งั้นผู้ชายอย่างฉันคงต้องเจ็บใจไปทุกราย เพราะผู้ชายดีๆมันมีแต่ในนิยาย ฉันก็แค่ผู้ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตาย สุดท้ายเขาได้เธอไปครอง
ถึงร้ายก็รักแม้แค่ได้อย่างไรก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันว่าอยากเกิดเป็นตัวพระแต่เขาดันเขียนให้เป็นตัวร้ายใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์รักนางสีดามากกว่าเท่าไรถึงร้ายก็รักจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันในใจก็ลิปโพนางเอกร้องโฮสมน้ำสมคัญอก หักมาทีไม่มีคนดูเห็นไปในสงครามยังไม่จบฉันยังต้องรบอีกครั้งมึงคิดว่ามึงรักเธอเท่าไรฉันมากกว่าพันครั้งจะยอมตายพลีกายเพื่อให้ละครขายดีเกิดชาติหน้าฉันใด
ผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย งั้นผู้ชายอย่างฉันคงต้องเจ็บใจไปทุกราย เพราะผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย ฉันก็แค่ผู้ร้ายคงต้องเจ็บใจทุกราย สุดท้ายเขาได้เธอไปครอง Mm, yeah. ยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็ไม่สนและมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความรักจะเธอยังเห็นคุณค่าหรือเธออยากเห็นน้ำตาจากคนที่รักเธอยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด หยุดหยิบยื่นความรักรักยังคนไม่มีสิทธิ์อย่ายื้อให้ฉันติดอยู่กับชีวิตเธออีกเลยปล่อยฉันไปตายไกลๆ ทำไมต้องทำเป็นสนใจทำไมต้องทำมีเยื่อใยรู้ไหมว่าฉันคิดไปไกล ทำไมต้องทำเป็นเหมือนแค่ทำไมต้องทำมาเลี้ยวแล มันแปลว่าอะไร เธอมาทำให้ใจอ่อนแอหลอกฉันให้สู้ทั้งที่ต้องแพ้เขาอยู่ดี ยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็ไม่สนและมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความหวังเธอเธอยังเห็นคุณค่าหรือเธออยากเห็นน้ำตา จากคนที่รักเธอยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด หยุดหยิบยืนความรักรักยังคนไม่มีสิทธิ์อย่ายื้อให้ฉันติดอยู่กับชีวิตเธออีกเลยปล่อยฉัน ไป ตาย ไกลๆ ปล่อยฉัน ไปตาย ไกลๆ
โอ้โห สดๆกันอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็คือแบบตกใจมากตอนนั่งใกล้ๆ
ครับ
ลูกคอทุกลูกคือมันดังโดดเด้งมากเลยอะ
อืมโอ้โฮ
ดังโดดเด้งนะฮะ
พวกเราสามคนนี่คือแบบว่า
ครับ
เฟดลงมาเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันของพี่เก่งจริงๆอะ
ใช่ครับผม
ถึงช่วงท้ายของพี่เก่งแล้วอยากจะให้ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับ
ติดตามช่องทางไหนอะไรยังไง แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆชาว แปดสิบแปดจุดห้า E-D S บ้าง
ครับผมก็อยากฝากเพลงหัวใจทศกัณฐ์ด้วยนะครับก็เป็นเพลงใหม่ของเก่งนะครับที่ปล่อยออกมานะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดใครอยากจะดาวน์โหลดก็กดได้แล้วนะครับดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสอง เก้าเก้าแปดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งเพลงหัวใจทศกัณฐ์แล้วก็เพลงยังไงก็ไม่ยักเลยในห้องรหัสดาวน์โหลดเดียวกันนะครับแล้วนอกจากนั้นใครอยากจะติดตามผลงานของเก่งดูตารางงานว่าทำอะไรที่ไหนยังไงเข้าไปได้ใน Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าทัชยะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ T A C H A Y A ครับ Instagram เก่งทัชยะและทัชยะ Official ครับ Twitter เก่ง underscore ทัชยะเว็บไซต์ชื่อว่าทัชยะ ดอท คอม และช่องทาง
โอ้
YouTube ชื่อช่องว่าทัชยะ
นี่
โอ้โฮ
ปล่อยให้คนอื่นเขาพูดมั่ง
ต้อง
ต้อง
เอ้ย
ยอมจริงๆ
ฝากไง
มาเป็นชุด
นี่พูดพูดชัดๆมั้งได้ไหมเดี๋ยวตีเลย
<laughs>
เออวันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะแล้ว
อืม
ครับ
ก็หลายคนเนี่ยเอ่อเข้ามาทักทายพี่เก่งในไลฟ์ไม่รู้ได้เห็นบ้างหรือเปล่านะคะแฟนๆ
ครับ
อืม
ทั้งของพี่เก่งทัชยะแล้วก็ของ The Voice ด้วยนะคะเอ่อทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ลองอ่านดูเห็นไหมคุณ
อืม อ๋
อ่าเขียนน่ารัก
ทั้งนั้นเลย
อ
มากนะครับเขาบอกว่า
มีความสุขแน่ๆ
บอกว่าอะไรบ้างครับ?
เพลงเพราะมากๆทัชยะร้องสดดีมากๆ
อ
อื
เลย
า แน่นอนนะครับว่า
ม
ช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยนะครับที่มาคลื่นของเรานะครับ เป็นคนแรกเลยนะครับ เป็นศิลปินท่านแรกที่มาในช่วงของ Good Happening นะครับ ยังไงก็ติดตามกันให้ดีนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณเก่ง ทัชยะมาก ๆ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครั
ะ
eighty-eight point five E D S Everyday Station.